อืม
อืม อร่อย
สวัสดีค่ะมาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ ต่อเนื่องจากการทำ salmon ดองน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ พอดองเสร็จแล้วเราก็ ตักออกมานะคะ ตักออกจากน้ำดองที่เราดองนะคะ มาใส่จานแบบนี้นะคะ รสชาติของเขาก็ จะ ออกเค็มนิดๆหวานหน่อยๆนะคะ ถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ออกเปรี้ยว ไปเลยเนี่ยน่าจะอร่อยนะคะ นี่ค่ะทุกคนดองเสร็จแล้วก็ เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อปลาของเขาเวลาดองเขาก็จะมีความ แข็งขึ้นมานะคะ แล้วก็ รสชาติกลมกล่อมค่ะทุกคน ทานกับกระเทียมทานกับพริกนี่ก็อืม ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ กับข้าวสวยร้อนๆนี่ เหยาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแล้วผักสลัดนี่อืมน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ กับ อีกหนึ่งเมนูที่ปุย ได้นำมาฝากเพื่อนๆนะคะมาค่ะ มากินกันมากินกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันกันนะคะ เราจะ กินกับผักสลัดข้าวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อืม
อืม อร่อย